ก่อนจะไปฟังนิยายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ้านนิยายเสียง NMD และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวนิยายเสียงใหม่ๆของทางช่องด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบสาม อ่อนแอ วิรัญญพัฒน์ยืนกอดอกมองปาจรีและราฟาช่วยกันจัดบรรยากาศห้องนอนของเธอด้วยใบหน้าเรียบเฉย ดอกไม้นานาชนิดถูกจัดวางเต็มทั้งห้อง จนกลิ่นหอมของมันตีกันยุ่งไม่รู้กลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหน ข้าวของเครื่องใช้ก็มีมากเกินความจำเป็น จนเธอชักจะรำคาญกับความเจ้ากี้เจ้าการของสองสาว ฉันว่าพวกเธอเหนื่อยเปล่า ไม่มีทาง ปาจรีตอบทั้งที่ยังไม่ได้หันกลับมามองคนพูดเสียด้วยซ้ำสองมือจัดแจงผ้าม่านสีชมพูหวานให้เข้าที่ ส่วนราฟานั้นโรยกลีบกุหลาบสีแดงลงบนเตียงนอน คิดว่าเล่นขายขนมกันหรือยังไง ฉันจะเอาชนะเธอต่างหากล่ะ ดูยังไงฉันก็ชนะใสๆ เธอก็รู้นี่ว่าท่านชายของพวกเธอน่ะรักใครอยู่ ฉันไม่ได้บอกว่าจะให้ท่านชายรักเธอนี่ ฉันจะให้เธอหลงรักท่านชาย ราฟาแย้งเสียงเขียว บัดนี้สองมือพรมน้ำหอมกลิ่นมะลิลงบนฟูกนอนจนวิรัญญพัฒน์จามติดต่อกันหลายครั้ง งั้นก็ตามใจ ฉันเตือนแล้วนะ เธอส่ายหน้าน้อยๆกับความรั้นของน้องสาวทั้งสอง เหมือนเธอไม่มีผิดเพี้ยน ยามที่เธอคิดจะทำอะไร ภาพตอนนั้นมันทำให้เธอย้อนคิดถึงเมื่อครั้งที่เธอถกเถียงกับมารดาในเรื่องต่างๆ แม้รู้ว่าผลที่จะออกมาจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็ยังดื้อแพ่งไม่ฟังคำเตือน และสุดท้ายผลที่ออกมาก็ตรงตามคำเตือน ร่างบางเดินไปหยิบอุปกรณ์อาบน้ำ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องน้ำ ไม่สนใจสองสาวว่าจะจัดการห้องหอนี้อย่างไร สุดท้ายแล้วคืนนี้ก็ต้องใช้นอน และทุกอย่างก็สูญเปล่า ทว่าสองสาวกลับยิ้มกริ่มให้กันและกัน เมื่อมั่นใจว่าวิรัญญพัฒน์เริ่มทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้องไป และไม่วายล็อกประตูจากด้านนอกอย่างแน่นหนา รอท่านชายมานะ ก็จับเข้าไปอยู่ด้วยกันถึงเช้า รับรองเลยล่ะว่าคืนนี้ท้องแน่ๆ ถ้าจะให้ดีต้องไปขอยาบำรุงกับห้องครัวด้วย ราฟาที่มักจะได้ยินมารดาเอ่ยถึงเรื่องยาสมุนไพรที่ใช้ต้มให้อามาตย์ดื่มบ่อยๆขึ้นมา เพื่อช่วยให้แผนการดำเนินไปอย่างราบรื่น ทว่าปาจรีกลับมีสีหน้าหนักใจ ใหญ่แม่มดน่ะ ไม่ดื่มของที่เรายกไปให้หรอก เชื่อพี่สิ แต่ท่านชายดื่ม คนเป็นน้องหมายมาดอย่างมั่นใจ สายตาสองคู่สบกันวิบวับดำเนินแผนการต่อย่อมได้เปรียบในขณะที่วิรัญญพัฒน์ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยด้วยซ้ำแถมยังตัวคนเดียวไม่มีคนช่วยคิดยังไงซะเดิมพันครั้งนี้ผลแพ้ชนะก็รู้กันแต่ยังไม่ทันเริ่ม รันตีมองเห็นความวุ่นวายจากตึกใหญ่ด้วยความรู้สึกประหลาดใจดูเหมือนวันนี้จะมีเรื่องดีผู้คนถึงได้ออกอาการตื่นเต้นเตรียมตัวกันยกใหญ่อีกทั้งออกแรงทำความสะอาดและจัดสวนกันอย่างขมีขมันทั้งที่ปกติทุกอย่างก็ถูกดูแลอย่างดีอยู่แล้ว ตึกใหญ่เขามีอะไรกัน รันตีรังสาวใช้ที่เดินผ่านหน้าไปหวังให้อีกฝ่ายคลายความสงสัย เด็กสาววัยแรกรุ่นทำหน้าอึกอักเล็กน้อย เพราะคุณหนูกำชับไว้ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้โดยเด็ดขาดจึงได้แต่ก้มหน้านิ่งทำเอาคนถามถึงกับชักสีหน้าด้วยความขัดใจ ข้าถามเจ้าไม่ได้ยินหรืออย่างไรตึกใหญ่เขามีอะไรกัน คือ คุณหนูใหญ่วิรัญญพัฒน์ จะมาพักที่นี่คืนนี้ค่ะ แค่นี้เองทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ หล่อนบ่นอุบออกมาอย่างเสียไม่ได้แต่สายตายังจดจ้องไปยังตึกใหญ่อย่างไม่วางตาเชื่อว่าต้องมีมากกว่านี้แน่และรันตีไม่แค่คิดรีบตรงไปยังตึกใหญ่อย่างรวดเร็วรถคันที่กำลังเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าตึกทำให้ใบหน้าที่แสนบึ้งตึงของเธอแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแทบจะทันทีร่างสูงสง่าคุ้นตาเดินลงจากรถเธอจึงรีบสาวเท้าเข้าไปใกล้ทันที ท่านชายเพคะ เสียงเรียกอ่อนหวานดังขัดจังหวะก่อนที่วาฮิตจะจ้ำเข้าไปในบ้าน คราแรกที่ไปรับวิรัญญพัฒน์และไม่พบเธอใจของเขากระตุกวูบเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าวิรัญญพัฒน์จะไปที่ไหนได้อีกแต่พอได้รับโทรศัพท์แจ้งที่อยู่ของเธอแล้วชายหนุ่มถึงกับโล่งอก รันตีน้องเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีเพคะ ร่างผอมเพรียวยอบตัวทำความเคารพเหมือนสีหน้าหลุกหลิกที่พยายามปรับให้นิ่งเรียบของเขา วาฮิตนั้นกวาดสายตามองรอบๆบริเวณด้วยความหวาดระแวงกลัวใครจะมาพบเห็นเข้าอีกทั้งยังเกรงใจวิรัญญพัฒน์อยู่ด้วย แต่เมื่อมองขึ้นไปยังตัวระเบียงที่ยื่นออกมาชายหนุ่มจึงได้แต่ถอนหายใจหนักๆคงไม่ต้องระวังแล้วเมื่อคนที่เขากำลังห่วงความรู้สึกยืนกอดอกจ้องมองมาจากระเบียงชั้นบนอยู่ ดีแล้วละที่น้องสบายดี เรื่องที่ร้านอาหารเมื่อวันนั้น อย่าถือสาวิรัญญพัฒน์เลยนะ หม่อมฉันมิบังอาจเพคะ พี่จะไปเยี่ยมอาการท่านอิตุลาสักหน่อยไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาพยายามหาเรื่องเลี่ยงและค่อยๆปลีกตัวช้าๆทว่ารันตีกลับเดินมาเสียได้สองสาวที่เพิ่งเดินออกจากห้องครัวพร้อมสมุนไพรบำรุงร่างกายกลิ่นเหม็นหืนจึงได้แต่อ้าปากค้างและคิดไม่ถึงว่า รันตีจะอยู่กับท่านชายวาฮิดเสียแล้ว ท่านพ่ออาการดีขึ้นมากแล้วเพคะ หม่อมฉันเพิ่งจะเข้าไปดูแลเสร็จ ท่านหลับไปได้สักพัก ถ้าท่านชายอยากจะเข้าเยี่ยม คงต้องรออีกสักพักเพคะ ใครบอก ใครบอกนางนั่นอยู่ดูแลท่านพ่อ วิรัญญพัฒน์ต่างหากล่ะ ราฟากระทืบเท้าเราๆอย่างขัดใจ เมื่อได้ยินคำพูดโกหกพกลม โดยมีลูกคู่พยักหน้ารับเห็นด้วย นี่ยังไงละท่าแท้ของรันตีที่ปาจรีพยายามบอกกับทุกคน พยายามที่จะฉีกหน้ากากหล่อนออกมา ทว่าไม่มีใครเชื่อเลยสักคน ต่างกล่าวหาว่าเธอเป็นเด็กไร้มารยาท เป็นเด็กก้าวร้าว จนเธอหมดโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ แค้นที่มีจึงยิ่งเพิ่มทวีคูณ ก่อนที่เราจะจัดการวิรัญญพัฒน์ต้องจัดการยายปีศาจนี่ซะก่อนแล้วล่ะ ราฟา แต่น้องกลัวพี่อามาตย์รายนั้นน่ะ ทั้งรักทั้งเทิดทูน น้องไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้าน ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้ก้าวเข้ามา เจ้าเชื่อพี่ที่เคยบอกหรือยังล่ะ ปาจรีย้อนถามกลับทำให้ราฟาหวนคิดถึงวันที่รู้ว่าต้องรับสะใภ้นามรันตีเข้ามาในตระกูล คุณหนูใหญ่คนนี้เถียงหัวชนฟ้าไม่ต้องการให้การแต่งงานเกิดขึ้น ทั้งอาละวาดทั้งพังการเตรียมงานสารพัดจนองค์ราณีต้องประทานสมรส ปาจรีจึงยินยอมให้การแต่งงานเกิดขึ้นอย่างจำยอม เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ตอนนี้เอ็นเอียงไปทางพี่มากกว่าค่ะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างพี่กับรันตีกันแน่คะ จำครั้งที่พี่ไปเรียนที่อังกฤษได้หรือเปล่า พี่เรียนที่เดียวกับรันตี สันดานผู้หญิงคนนั้นน่ะ พี่ไม่อยากจะพูด ท่านชายก็ด้วยเถอะ อย่าให้พูดเลย ว่าแอบบินไปหาหล่อนบ่อยๆ ทั้งที่ตัวก็ไม่ได้เรียนที่อังกฤษ เงินในบ้านของหล่อนตอนนี้นะ พี่อามาตย์แอบยักยอกจากบัญชีบ้านเราไปให้ตั้งมาก ท่านแม่พี่สั่งไม่ให้พูดออกไป แต่มันเหลืออดจริงๆ เห็นแก่เงินจริงๆ ราฟาที่ไม่เคยรับรู้ความเป็นไปของบ้าน บนอุบหน้าบูดหน้าบึ้ง ดึงข้อมือบางของพี่สาว ให้เดินออกจากที่ซ่อน เพื่อสมทบเป็นตัวกักกันท่านชายออกห่างจากพี่สะใภ้ สองสาวยอบตัวถวายความเคารพอย่างงดงามตามที่เคยฝึก ปาจรีนั้นจงใจกระแทกรันตีให้ออกห่างจากท่านชาย เพราะเช่นนี้ยังไงล่ะเขาถึงได้ลือหนาหู เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของท่านชาย เพราะฝ่ายหญิงไม่ยอมปล่อยมือสักที วิรันกับท่านพ่อรออยู่ด้านบนเพคะท่านชาย เดี๋ยวหม่อมฉันจะนำเสด็จ ท่านชายพักที่นี่จนกว่าท่านพ่อจะหายเลยนะเพคะ หม่อมฉันตื่นเต้นจังเลยเพคะ สองสาวแย่งกันพูดเสียงดังไม่เปิดโอกาสให้รันตีได้แทรกบทสนทนา ทำเอารันตีตีสีหน้าบึ้งอย่างขัดใจ เห็นเจตนาของทั้งปาจรีและราฟาอย่างชัดเจน สองคนนี้พยายามกีดกันเธอมาแต่ไหนแต่ไร กับราฟาไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะเชื่อสนิทใจว่าเธอเป็นผู้ถูกกระทำ แต่ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไป ดาฟ้า ปาจรี อย่ากวนท่านชายให้มากสิจ๊ะ ดาฟ้า ไปบอกท่านแม่สิจ๊ะว่าท่านชายเสด็จแล้ว เดี๋ยวทางนี้พี่จะดูแลท่านชายเอง ปาจรีไม่สนใจคำเตือนของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพี่สะใภ้ หันไปสั่งงานเอากับน้องเล็กหน้าตาเฉย คนรับคำสั่งจึงได้แต่ทำสีหน้าเหลอรา ไม่เข้าใจแต่ก็ยอมพยักหน้าและเดินออกไปโดยดี ตอนนี้ท่านชายเข้าไปหาวิรัญญพัฒน์ก่อนก็ได้นะเพคะ เอาไว้ท่านพ่อตื่นแล้ว หม่อมฉันจะให้คนไปบอกที่ห้อง อ้อ หม่อมฉันทำสมุนไพรถวายเพคะ ให้วิรัญญพัฒน์ดื่มได้ด้วยก็ดีเพคะ อย่าถือสาปาจรีเลยนะเพคะ รันตีเบี่ยงตัวเข้ามาแย่งถ้วยยาสมุนไพรจากมือน้องสามีอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะถูกส่งต่อไปยังวาฮิต ทั้งรันตีและปาจรีจึงคล้ายเล่นชักเขย่อโดยมีถ้วยยาเป็นเชือก ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงให้กัน จนยาสมุนไพรกระชอกเปื้อนชุดสวย ทั้งสองจึงเต้นเร่าๆ เพราะความร้อนของมันผ่านซึมเนื้อผ้าบางเข้าไปยังผิวเนื้อด้านใน รันตีเบี่ยงตัวเข้ารับยาร้อนๆที่กำลังราดตัวทั้งหมดคนเดียว คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างปาจรีถึงกับอ้าปากค้าง คาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะยอมลงทุนมากขนาดนี้ ไม่ต้องเพคะท่านชาย เดี๋ยวรันตีหม่อมฉันดูแลเอง ปาจรีขวางวาฮิตเอาไว้ทันที เมื่อร่างสูงกำลังจะเดินเข้าไปดู คนที่กรีดร้องด้วยความปวดแสบปวดร้อนจากน้ำร้อนๆ ดวงตากลมคู่สวยที่มีหยาดน้ำคลอถึงกับเปล่งประกายไม่พอใจออกมาจนปาจรีจับได้ อย่าคิดนะว่าจะขวางฉันได้ รันตีกระซิบเสียงต่ำลอดไรฟันใส่ ขณะที่ปาจรีกำลังช่วยประคองให้ลุกขึ้นมาทว่าอีกฝ่ายกลับแสดงสีหน้าเย้ยหยันไม่ยี่หระกับคำของอีกฝ่าย ลองดูสิว่าฉันจะขวางได้หรือเปล่า เธอทำไม่สำเร็จหรอก เคยทำมาแล้วนี่ ครั้งที่แล้วพลาด เพราะมีคนหนุนหลังเธออยู่ต่างหาก แต่คราวนี้ไม่พลาดแน่ๆ ถ้ายังอยากให้ที่บ้านมีเงินใช้คล่องแล้วก็หลีกทางไปซะ ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดงบประมาณทุกอย่างของอามาตย์ แล้วเธอก็จะไม่เหลืออะไรเลย ท่านชายคงยอมให้ฉันลำบากหรอกนะ แค่บีบน้ำตาอีกนิดหน่อย คิดคร้านท่านจะช่วยเหลือ เมียเขาก็มีเห็นฤทธิ์กันอยู่แล้วว่าร้ายขนาดไหน ถ้าอยากลองดีไม่มีที่ฝังศพก็ตามสบาย แต่ตอนนี้ฉันไม่ยอมเหมือนที่ผ่านมาแล้ว ปาจรีจงใจบีบมือลงบนท่อนแขนของรันตีอย่างแรง จนอีกฝ่ายใบหน้าเยเก ไม่รู้ว่าเจ็บเพราะแรงบีบหรือเจ็บเพราะความแสบร้อนที่เริ่มเล่นงาน วาฮิตส่ายหน้าน้อยๆอย่างระอาใจกับสองสาวซึ่งเป็นคู่ปรับกันตั้งแต่สมัยยังเรียน high school อยู่ที่อังกฤษชายหนุ่มรับกุญแจจากปาจารีแล้วจึงเดินขึ้นบันไดไปยังห้องที่เจ้าหล่อนบอกเอาไว้ว่าวิรัญญพัฒน์ถูกขังเอาไว้ที่ใด ปล่อยให้สองสาวนั้นจัดการธุระกันเองเพราะเขาคงไม่สมควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเหมือนเมื่อก่อนเสียงเปิดประตูดังขึ้นทำลายความเงียบภายในห้องวิรัญญพัฒน์ผินหน้ามองคนเข้ามาใหม่ด้วยใบหน้าเรียบเฉยก่อนจะเหม่อมองออกไปยังทิวทัศน์เบื้องนอกจากระเบียงที่เธอยืนอยู่ทางด้านขวามือของเธอนั้นคือสวนดอกไม้ที่มารดาเคยเล่าให้ฟังว่าท่านโปรดปรานมันมากเพียงใด มีดอกไม้นานาพันธุ์มากมายที่ถูกสั่งตรงมาจากประเทศไทยเพื่อปลูกในดินแดนแห้งแล้งแห่งนี้ยี่สิบกว่าปีผ่านไปดอกไม้และต้นไม้เหล่านั้นคงโรยรา และถูกสับเปลี่ยนไปหลายครั้งหลายครา คุณเจอเธอแล้วใช่ไหม วิรัญญพัฒน์เอ่ยถามเมื่อร่างสูงมาหยุดยืนข้างๆเธอลมยามเย็นปะทะใบหน้าจนเส้นผมนุ่มปลิวสวายเสื้อคลุมอาบน้ำที่เธอสวมอยู่ถูกดึงกระชับไว้มั่นสองขาของเธอก้าวห่างเว้นระยะออกไปพอสมควรไม่ค่อยวางใจประกายตาวิบวับของเขาเลยยิ่งอยู่ใกล้เธอยิ่งรู้สึกกลัวความรู้สึกแปลกที่ก่อเกิดในใจอย่างไม่ทันรู้ตัวเป็นสัญญาณเตือนให้เธอรีบถอนตัวออกจากเขาวาหิตพยักหน้ารับเบาๆด้านล่างมีเรื่องนิดหน่อยมีนิดละคุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงป่วย เพราะฉัน อาละวาดยังไงล่ะ คนพูดนั้นพยายามปรับน้ำเสียงให้เรียบร้อยทว่าคนฟังกลับสามารถจับความรู้สึกได้ ชายหนุ่มเอื้อมมือบีบบ่าบอบบางส่งผลให้มันสั่นสะท้านแทบจะทันทีร่างบางโผล่เข้ากอดเขาไว้แน่นคล้ายคนกำลังหลงทางหาที่พึ่งพิง ฉันอยากกลับบ้านคุณปล่อยฉันกลับบ้านได้ไหมคะ อยู่กับผมแล้วมันไม่มีความสุขเลยหรือ ใบหน้าหวานนั้นสายระวิงสะอื้นอยู่ในอ้อมกอด ตั้งแต่ฉันมาที่นี่ฉันก็ไม่เคยมีความสุขเลยต่างหากล่ะคะ คุณกลับไปผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะมีความสุขที่นี่คือบ้านของคุณส่วนผมคือครอบครัวของคุณนะวิรัน คุณไม่เป็นฉันคุณไม่มีวันเข้าใจ วิรัญญพัฒน์ผลักแผ่นอกนั้นออกห่างอย่างรวดเร็วหญิงสาวหลับตาแน่นเพื่อบังคับให้น้ำตาไหลย้อนกลับไปให้ความอ่อนแอทั้งหลายกลับเข้าไปสู่จุดที่ลึกที่สุดของหัวใจหญิงสาวก้าวถอยหลังสองสามก้าวก่อนจะรีบกลับเข้าด้านในเพื่อแต่งกายให้เรียบร้อย ทว่ากลับต้องตกใจสุดขีดเมื่อถูกสวมกอดจากด้านหลังเอาไว้แน่น ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของคุณ คุณจะได้รู้และเข้าใจสิ่งที่คุณเป็น คุณมีคนนั้นอยู่แล้ว คุณเป็นส่วนหนึ่งของเธออยู่ถ้าเมื่อไรที่คุณให้ความสำคัญกับฉันและก้าวเข้ามาในชีวิตของฉัน เมื่อนั้นฉันจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันทนไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะยังให้ความสำคัญกับคนนั้นอยู่ อย่าให้ความหวังกับฉัน เพราะฉันไม่อยากเจ็บปวด ใครบอกว่าผมให้ความสำคัญกับคนนั้น ในเมื่อคนที่ผมให้ความสำคัญอยู่ตรงหน้าผมนี้แล้ว อย่าลืมว่าเราแต่งงานกันแล้วนะวิรัน ผมอยากให้คุณมั่นใจว่าคุณคือคนสำคัญของผม คุณผูกมัดตัวเองด้วยการแต่งงานต่างหากล่ะคะ เชื่อหรือเปล่าว่าผู้ชายถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่มีวันเอาตัวเองไปผูกมัดกับการแต่งงาน คุณแค่หลอกใช้ฉันเท่านั้น คุณใช้ฉันให้กลบข่าวลือของคุณ และคุณต้องการแค่อยากติดต่อนำเข้าสินค้าจากประเทศของฉันเท่านั้น อย่าคิดว่าฉันไม่รู้สิคะ วาหิตนิ่งเงียบไปแทบจะทันที แน่นอนว่าวิรัญญพัฒน์พูดถูกต้องทุกอย่าง เธอเป็นคนฉลาดและมองคนออก อ้อมกอดของเขาจึงรัดแน่นขึ้น เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกอันแสนสับสนของตัวเอง เผื่อว่าวิรัญญพัฒน์จะรับรู้ และตอบเขาได้ว่าความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นนี้มีความหมายอย่างไร ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวผม แต่ถ้านั่นคือสิ่งที่คุณเข้าใจ ผมขอพูดให้คุณฟัง ให้คุณตั้งใจฟังว่า ตอนนี้ผมมีคุณคนเดียว มองคุณคนเดียว ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง คุณคือปัจจุบัน จูบฉันสิคะ วิรัญญพัฒน์แกะมือที่กอดเธอเอาไว้แน่น เพื่อหันมาเผชิญหน้ากันตรงๆ ใบหน้าของเธอนิ่งเรียบ ทว่าเสียงหัวใจกลับเต้นรัวดังกึกก้อง ขณะจ้องมองริมฝีปากแดงระเรื่อของเขา ที่กำลังก้มโน้มต่ำลงมา มือหนาอันอบอุ่นบัดนี้เลื่อนมาเชยปลายคางของเธอขึ้นสูง ดวงตาสองคู่สบกันแน่น ต่างฝ่ายต่างหลงวนเวียน หาทางออกไม่เจอ ดังเรือที่พายอยู่ในอ่าง ริมฝีปากของวาฮิต ประทับลงบนเรียวปากอิ่มนิ่ง ความอบอุ่นแผ่ไปทั่วทั้งสองร่าง ทดแทนความหนาวเหน็บที่ต่างฝ่ายต่างได้รับกวาดต้อนควานหาความอบอุ่น วิรัญญพัฒน์หลับตาแน่น เมื่อมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง หยาดน้ำตาไหลรินออกจากกระบอกตาของเธอ แทบจะทันที จนวาฮิตต้องพรมจูบไปทั่ว เพื่อซับหยาดน้ำตาและปลอบโยน ฉันกำลังจะตายใช่ไหม ทำไมมันถึงเจ็บปวดแบบนี้ เธอกระซิบเสียงแผ่วเมื่อได้รับอิสระ สองมือบางกำชายเสื้อของสามีเอาไว้แน่น คนสุดท้ายที่เหลืออยู่คือใครกันแน่ คือตัวเธอหรือเขา ผู้อยู่ตรงหน้าที่สามารถเอื้อมคว้าครอบครองแต่ไม่อาจยึดครองเอาไว้ได้ หากวันนั้น วันที่เขามีใครอีกคนเดินเข้ามาในชีวิต เธอจะทำอย่างไร เธอคงต้องเดินจากไป เหมือนอย่างที่มารดาเคยทำอย่างนั้นหรือ แล้วเธอจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งเท่ากับที่แม่วราพรเป็นหรือเปล่า เธอจะสามารถเล่าถึงความรักความหลังอันแสนหวาน เหมือนอย่างที่มารดาเธอเล่าให้ฟังได้หรือเปล่า ท่านไม่เคยโกรธแค้นใคร ไม่เคยกล่าวร้ายใคร ทุกคำและทุกประโยคที่เอื้อนเอ่ย กลับเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุข เมื่อยามรำลึกถึงความหลัง เพียงแค่ ท่านรับไม่ได้ หากต้องแบ่งใจที่ควรจะได้รับเพียงหนึ่งเดียวให้ใครอีกด้วย ท่านขอแค่ความรักที่ควรจะได้เพียงหนึ่งเดียว เช่นเธอ เธอแค่อยากเป็นหนึ่งเดียวและเป็นคนที่ถูกรัก อยากให้เขารักเธอ อยากให้เขามองเธอเพียงคนเดียว คุณ รักฉันได้ไหมคะ?